โอ้ยเชฟจอยกระทะเหล็กครับนี่ครับพ่อบ้านใจกล้าหรือเปล่าครับดูท่ารับมีดก่อน นี่
เสียไปคนที่นอนยังไม่ตื่นกันนะ
<laughs> พี่จอยทำกับข้าวครับทำอะไรวันนี้ดูดิ
จะแกงหมูให้กินนะ
แกงข้าวหมูครับรอบที่แล้วแกงไหมครับ <laughs> ลืมครับ
เรานี่ได้กินแน่นอน
นี่ครับ ไอไอคนจะกินยังไม่ตื่นเลยครับ เชฟกระทะหลุดอ่ะนะ
เหล็ก
เหล็ก นี่ครับหมูทอดพี่จอยครับ
นี่แกงคั่วนะคะ
ไม่ไม่กันแล้ว
ไม่ไม่
<laughs> น่ากินมากนี่เป็นไงทุกคน หมูทอดหมูที่หมูทอด
เค็มนะบอกเลย
พี่จอยชอบอย่ายกรองนะ อย่ายกรองนะ
ไม่
ไม่บื้อนี่ถ้าถ้าเงาก็หันมาเลยตรงนี้นะนี่แหละนี่เต็มเม็ดนี่
น้ำน้ำ
พี่จอย พี่จอย เอ้ได้ยกรองมาเลย
ลองใส่อยู่
ดูไปเลยดู ทางเงามาเลยตรงนี้นะนี่นี่นี่เต็มเม็ดดู บ๊ายบาย
ครับ
คนดีนะมาเที่ยวปักใต้ ปักใต้บ้านเรา มีทะเลมีภูเขา และมีต้นพร้าวข้างๆหาดทราย
我们共行冲，汉当前我寻，汉长白
โควิด
是不是不是
โควิดสิบเก้าแน่นอน
是是我是我是啊，是不叫啊？ไปสะพานเหล็ก สะพานเหล็ก
จะได้มา
ช่วย
แต่นี่มี แต่แต่นี่พี่หมาวะ
ตำรวจตำรวจ
โอนด้วย
ตำรวจ
เรียกว่าต๊อบดิ
โอ้ย no no
นี่ได้ตัวไม่มาแล้ว แต่มีตังเราจะตัดอ้างถึงวัดเลย นอน
ไอ้น้องอีบอกอ่ะน้องพูดกันแหล่น้องพูดคิดอยู่ว่าน้องพูดกันเดี๋ยวเดี๋ยวรถตู้อีกคันหนึ่งพี่
นอนเร็ว
จริง คือความจริงนะ
อยากไปขอนแก่นครับไม่ได้ไปขอนแก่นนานแล้ว
ได้
กันหมดแล้วนะคะบ้านเงียบมากสองคนนี้ก็ไปถ่าย เอ็ม วี ต่อ ทิ้งไว้ เหลือไว้แค่ความทรงจำกับหน้าดำๆ Welcome to
กลับมาก็เข้าโรงพยาบาลเลย